มากับเพื่อนฮะผู้ชายสิบคนทำไมชอบกวนตีนเพื่อนน่ะเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้
ชอบกวนส้นตีนต้องกวนตีนกลับเลยครับ แน่แน่ ไกด์ไกด์อันนี้ไกด์เดี๋ยวไกด์พาไป
แล้วไก่อ่ะ
ไก่เดี๋ยวไปกินมึงเล่นเหี้ยผมมึงเนี่ย
ทำบุญโคเงี้ย
โคกระบือ
โคโยตี้โคโยตี้โคโยตี้
ในวัดก็ไม่ได้
ถ้าป้าจะทำปลาไหลพันเพชรอีกอะอย่าเรียกให้ไปดูก่อน
เรียบร้อยครับ
มันจะจืดหอมๆอ่ะ กูอยากถามพวกมึงเหมือนกันนะว่าถ้าสมมติเราได้ครบสิบสองอันนะเราได้อะไรหรอ
ไม่มี
อืมแล้วเราทำทำไมอ่ะ น้องดูแลเจ็ตสกีอยู่ไม่ใช่เหรอ
สี่พันแปดครับ
สี่พันแปด
ชั่วโมงละสี่พันแปด
โอ้โหแล้วห่วงยางอ่ะน้องมีเช่าไหม
ยางไม่มีครับมีแต่ห่วงใยครับมีแต่ห่วงใยครับ
กูไม่ได้อยากได้คอนเทนต์ขนาดนั้น
เออมึงก็ต้องถ่ายไปเรื่อยๆเพื่อน